พี่ทันทำแบบนี้แหละค่ะ เวลาไปให้ไปหน้าไปสวนเนาะมันอึดถ้วยอึดซ้ำเนาะมันอึดถ้วยอึดจานถ้าไม่ได้เตรียมไปหรือว่ามันไม่ค่อยมีเนาะ บางที่ก็เอาใบตองมาใส่ค่ะ บางที่ก็เอาใบตอง หรือไม่ก็ถ้าไม่มีใบตองก็มีครกก็จกกินในครกเลยค่ะ แบบ ง่ายๆ สบายๆนะคะ FC นะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองว่าต้องหยัง
ต้องมีน้ำตาลน้ำตาล
มีแค่ปลาแดกผงชูรสกับหมักพริกแค่นี้
น้ำตาลไม่มีก็ไม่ต้องใส่
พอแล้วนะพี่น้องเนาะ เบิกอุ้ยย่าหนิงยิ่งโอ้โหเดี๋ยวโคกแตกเด้อย่าหนิงเด้อ
ก็มีแต่คนขยัน
มามาเอ้าวันนี้กินเลยกินคาครกเลย
เอาจกจกบัดนี้พี่น้อง มามามาจกกินน้ำกัน
ยก
แซ่บบ่ย่าหนิง
ครับหันหน้าบ้าน
ปาดพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
มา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 
แซ่บแซ่บ
คุณ
เจ้ามีข้าวโพดกินสิเจ้ามาเชื่องไว้สิญาติขอยกินสิ
ใส่
อืม
เอามาทำไม เอามากินทำไมคอย
ข้าวโพดต้ม
กล้องเขาน้อยคอยก็ยังลืมเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อืม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วแม่ถิ่นอิ่มแล้วนะคะ
คุณอรพินบ้านนาย่าหนิง
อ้าว
สวยจริงๆย่าหนิง
อืม
เป็นคน
1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
หน้าตาดีมากเลยค่ะอุ้ยย่องกินกะหิมามากิน
หน้าตาสวย สายไปซะแล้ว
คุณรจนานะคะขอบคุณค่ะแอด
ย่อง
สายไปซะแล้ว
นวล
อัน
เสียดายความ
แม่ถิ่น
คุณอีหยังก็คุณอรพินนี่ปาก
สวย
ให้ดูแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม่ถิ่นกระโดด
หวานแท้เนาะมาเด้อมากินตำบักหุ่งน้ำ
ผัว
มาจาก
ยาหนิง
ยาหนิง
ช่องแม่
เด้อ
ก็จะโชคดีเนาะเราก็ได้
ดา มากดไลค์ให้แม่ถิ่นแล้วนะคะขอบคุณค่ะเอ็ดนิชกุลขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณรจนา
สวัสดีค่ะ คุณ
ขอบคุณที่รักและเมตตาแม่บุญถิ่นนะครับสวัสดีครับคุณนิช
พี่ปาริชาตินะคะ
เกลือ
กุลค่ะ
กินเกลือ
อืม
สวัสดีค่ะคุณนิชกุลค่ะแอดประวีคุณรจนาสวัสดีค่ะ
อืมอืม
แอดมินนะคะ
มาแม่มาจกมา
รักและสามัคคีกันไว้นะคะ
คำพุทองคำพุบอกคะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะแม่ดาอ่านชื่ออยู่บอก
ประวิทย์นะคะสวัสดีค่ะคุณรจนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณส
มาแม่มาจกนะ
มปองคุณสมปองโอ้ยซื้อสมปอง
ผมซื้อเองครับแม่ถิ่นเหลือ 100 บาทค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวใครจะเอาผักกูดคุณละออซื้ออีกแล้ว
คุณนายมีไข่อยู่บอกคุณนาย เอาอยู่บอกไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้มเอาไหมล่ะ
ใครนะมันกินจุมื้อจุมื้อก็ต้องถามเขาจะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณละออ
หาอย่างอื่น
เดี๋ยวก็จะให้ปลาคำใสไปใส่บาตรด้วยเนาะเหลืออีกค่ะขอบคุณนะคะ
ถ้าถามอย่างอื่น บ่มีหยังแล้วบ่มีหยังให้ถามอีกแล้วมัน
ผมให้เองครับ
ใครไม่กินจุมื้อ
เบิดแค่นั้น
ผักที่เหลือ
แล้วถาม
มันเบิดแค่นั้นล่ะ
100 บาทจัดการให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแอปเปิล
ไม่ส่งให้แอดนวลนะคะกลัวมันช้ำอีกค่ะคุณละออเดี๋ยวแม่ถิ่นจะส่งขาให้แอดนวลเนาะ
ปาริชาติ ย่าหนิง
แอดประวิทย์จะเอาไว้ขาอ่อนเดี๋ยวแม่ถิ่นจะส่งให้ถึงที่เลยเนาะเดี๋ยวแม่ถิ่นจะ
ไหน ย่าหนิงไหนบอก เยี่ยมค่ะ
มาค่ะมา
ไม่ส่งเดี๋ยวแม่ถิ่นจะส่งวันจันทร์เนาะวันจันทร์ค่อยรอเอานะคะแอดนวลเพราะว่าถ้าส่งวันศุกร์ไม่ได้กินแน่ๆ
อ๋อ คุณปาริชาติบอกว่าย่าหนิงไหนบอกไปวังเยี่ยม
นั่นค่ะ
ค่ะไปไม่ถึงค่ะ
ผมแม่ค้าเหมือนผักกูดค่ะ
ไปไม่ถึงกลับมาแล้วค่ะอยู่กกอกคือเก่าคือเก่
สวัสดีค่ะ คุณ
หิวหิว
า
นวลจันทร์ค่ะ
ตำบักหุ่งโคกเก้าบ่
เรา
อืม ไปบ่ฮอดวังเยี่ยม
พี่น้องกันครับคุณนาโคกรจนานาโคกถ้าจะเอาก็ส่งชื่อที่อยู่มาเด้อ
ไปแล้วกลับมาคิดฮอดตำบักหุ่ง อ้าวไปซะแล้วนะคะ FC
จะหาเงาะป่า
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แล้วจ้าแม่ดา ป้าคำพองจากเดนมาร์กค่ะ ขอบคุณนะคะ ป้าคำพอง มาเด้อ มากิน
แม่ถินก็บ่เคยจกค่ะ
เอ้า
42
เจ้าคุณมีมาเยอะ
เอา อยากจะคุย อยากจะอ่านคอมเมนต์ FC เดี๋ยว FC หายเมิดค่ะ เนาะ เดี๋ยว FC สิหายเมิดว่าแม่ดา
ไปสายอยู่ข่อย 95 คน
พูด
ค่ะ
อยู่นำเจ้า 95 อยู่นำข่อย 32
ขอบคุณค่ะ มาขึ้นค่ะ
ลุงที่ว่า
มา มา มากดให้ข่อยแหน่เด้อ FC ยาหนิงเด้อ
นั่นแหละค่ะ ผักหวานเนาะ เดี๋ยวแม่ถินถ้าจะส่งไปนะคะ คุณลุงที่ว่า เดี๋ยวแม่ถินจะส่งวันจันทร์เนาะ รอเอาวันจันทร์เด้อ
เด้อ มากิน มาจกกินตำบักม่วงนำเพิ่นแน่นี่
ลิ้นเลย
กินคาครกโลด บ่เป็นหยัง บ้านข่อยบ่ได้ถือ
ไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะ คุณรจนา ขอบคุณมากๆ ค่ะ
คนบ่มีลูก
หวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้งต่อไปนะคะ คุณนาโค
กด มากดให้แล้วจ้าแม่ดา ขอบคุณนะคะ
รจนาค่ะ ขอบคุณ
คุณสมปองนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณภาษาอังกฤษมัดเหรอคะ คุณมัด ให้หัวใจพลังบวกนะคะ สวัสดีค่ะ หลาย
ค่ะ
อย่างคะ สวัสดีค่ะ
โอกาสหน้าเชิญ
สวยค่ะ แต่กินไม่เป็นค่ะ โอ้ย กินไม่เป็นบอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ลองมากินเบิ่งค่ะ
คิดถึงเงาะป่าละสิ
บ่ คนละอัน แต่มันก็แซ่บคือเดียวละ
ขอบคุณค่ะ เงาะป่ากับรจนานะ
มา มาค่ะ
มะม่วงแก้วนั่นน่ะ
37 ท่านที่กำลังชมไลฟ์สด ขอบคุณมากครับ สี่
มาเด้อ มาเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณรจนา
นิสกุล สวัสดีค่ะ คุณ
วางมวยละ
โอ
มะม่วงจิ้ม
ดันดันดันกันต่อไปครับ FC นาโคกมา มา
โอเพน
ขอเวที
บอกค่ะ โอเพนบอก ไม่ได้อ่านผิดบอก โอเพน
ขอบคุณ นาว FC ทุกๆ ท่านนะคะ ท่านใดยังไม่กดติดตามช่องกรุณา
มา มาคอมเมนต์เข้ามาใหม่นะคะ FC ป้าด แม่ดาก็มัวแต่คุยเพิ่นเนาะ FC เนาะ มันจนเลยชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้อง เอา ลง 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 ลง
นะคะ
กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำทักทายเด้อนะคะ ขอบคุณทั้ง 676
สนใจมะขามหวานกระบอกกล้วยนะคะ
นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ของแม่ถินหมดแล้วนะคะ กระบอกแล้วก็
อะไรนะ
มะขามหวานหมดแล้วค่ะ เหลือแต่มะขามเปียก
ถ้าจานชามมี
ผักกูดผักชะอมนะคะ มะม่วง มันม่วง มันฝรั่งของแม่ดาค่ะ ของแม่ดา ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ของแม่ดายังมีเนาะ คุณวิไลวรรณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิไลวรรณ
ก็เห็นมีนี่คะ
แม่ถินช่วย
ทำไมไม่เอามาใส่ส้มตำเนาะ
ขอบคุณค่ะ แอดประวิทย์ สวัสดีค่ะคุณวิไลวรรณ
อ๋อ นี่จ้ะ
คุณนาโค
นู่นค่ะ มันอยู่บ้านของหนูนานะคะเนาะ บ้านย่าหนิงไม่มี
ถ้วยจานชามคนละใบสองใบ
โอ้ย เบิ่งแน่ย่าหนิงเฮ็ดเนี่ย ครกสิแตก เฮ็ดใหม่แน่ย่าหนิง
ค่ะ แอดนวลเนาะ
ป๊าด ตำแล้วก็เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตช่องแม่ดาก่อนนะคะ
เขาบอกว่าห้าม
ขอบคุณค่ะ แอดนิชกุล
ยังก็
47 ท่านที่กำลังชมไลฟ์สด
เพิ่นบ่ย้านครกเพิ่นแตกเนาะ แตกเพิ่นก็สิซื้อใหม่เนาะ
ขอบคุณมากครับ คุณนิชกุลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนาโคกนะคะ
เคย แม่ดาเคยเห็นคุณแม่นะคะ เคยเห็นคุณแม่กำลังตำหน่อไม้หมกนี่แหละ เพิ่นสิตำหน่อไม้หมก เพิ่นก็เถียงกันไปเถียงกันมาเนาะ เพิ่นก็ตำแฮงเข้าแฮงเข้า ตำไปตำมาก้นครกหลุแม่พี่น้อง
ผักแม่ถิ่นอีกแล้ว หมดแล้วนะคะ วันนี้
ก็ตำไปด้วยใส่อารมณ์ไปด้วยไงคะ โอ้ยเนาะ หมกหน่อไม้เลยบ่ได้กินจ้อยพี่น้องเนาะ หมกหน่อไม้เลยบ่ได้กินจ้อย ครกมันแตกเนาะ ก้นมันน่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนาโคก
เพิ่งเคยเห็น
คุณโคกคิดบวก คุณนวล คุณละออใจดี
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ
นะคะ
คุณนิดลองเอาไปทำเบิ่งเด้อ
สวัสดีค่ะ คุณหวานหวาน
ว่ามันสิแซ่บส่ำใด กินแล้วจกกินคาครกมันสิแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
คุณหวานหวานนะคะ 34 ท่านที่กำลัง
อ๋อ ตำแล้วกินคาครกนี่ล่ะ
432 ไลค์ ดันดัน
แซ่บเด้อ
คุณนิดบอกว่าเพิ่งเคยเห็น
โอ้ คิดบวกนะคะ คุณละออ
ประจำนะคะ ทำประจำ
สาธุ สาธุ
เพราะว่ามันไม่มีถ้วยชาม
แม่น อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็แบบนี้เนาะ ถูกค่ะ ถ้ามีใบตองก็เอาใบตองใส่เนาะ ถ้าไม่มีใบตองก็กินคาครกมัน
แต่ว่าข้อยน่ะมันมักง่ายนะ บ่ต้องหาใบตอง จกโลดนะ
ให้คุณละออเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สายบุญตัวจริงครับ
คุณสมหมายนะคะ
ทุกท่านนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณทุกไลค์
อันนั้นมันเป็นของหนูนานะคะ ก็เลย
มันอยู่ไกล บอกแม่ดาด้วยครับ ผมโอนเงินค่าของไปแล้วครับ
ว่า ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะ
คุณละออ
มาค่ะ มา
ขอบคุณ
ชมชมแซ่บๆ มากดไลค์ด้วยนะคะ
เห็นบ่
ใส่ใส่ใส่ มันหันไปผุ่น มันหันไปทางหลังผุ่นมา
ให้เจ้าก็ปดให้เจ้าแล้ว
ขอบคุณนะคะ คุณละออ ขอบคุณมากๆ นะคะ
โอ้ย ได้ไปซื้อ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
มา มา มาหมดเลย
เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แม่ดาโอนให้แล้วเนาะ คุณละออก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ใช่แล้ว มันเป็นรสชาติอะ
ค่ะ คุณสไปร์ คุณสไปร์อีกแล้ว รัวๆ นะคะ แอปวี คุณละออ
คุณนวลจันทร์ มาเด้อ มากินตำมะฮุ่งกับ มากินตำมะม่วงกับย่าหนิงเด้อ ตำมะฮุ่งหมดไปแล้วครกหนึ่งค่ะพี่น้อง ครกที่สองคือตำมะม่วงค่ะ อันนี้ครกที่สองนะคะ
คนใครเขาจะ
440 ไลค์ 28
โอ้ย สงสัยย่าหนิงจะยอมแพ้ เพราะว่าย่าหนิงตำส้มตำไปแล้วครกหนึ่งเนาะ
ตอนนี้จะได้เวลาลงไลฟ์แล้ว
ย่าหนิงกินส้มตำไปแล้วครกหนึ่ง ครกที่สองนี่คือตำมะม่วง
ลืมดูเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ โอ้ย ผมก็ยิกอีหลีเนาะ ให้เขาเบิ่ง
กับมะม่วง กับมะม่วง
อย่างคุณนิด
ยิกอีหลี
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ดันดันดันกันต่อไปครับ
กินไหน
ให้ได้
โอ้ย คุณนิด
เอาอีก 8 นาทีแล้วกันนะ กินยังไม่อิ่มเลยนะ อ้าว ยกครก ยกครก ยกครก
ก็คุณนิดไม่ได้เคย
กระจก กระจกมาหมดเลย มันสิซ้อนกัน
ยกครก ยกครก
อย่าว่าแต่กิน
กระจกก็ยายเขียว
คุณนิด
เอามะม่วงก่อน
อย่าว่า
เขียวลงเอาคืน
นี่นี่นี่ ขนาดคุณนายก็ยังกินคาครกเหมือนกันนะคะ นี่คนเราเนาะ กินนะ
เอาว่าสิจกผมบ่จกบ่
เคยกินอันนี้
ถ้าเข้ามาดูในชีวิตบ้านๆ จะเห็นทุกอย่างนะคะ FC จะเห็นแตกต่างความเป็นอยู่นะ
บอกว่า
กันไม่ได้
เห็นไหมยายหนิง FC บอกว่าให้เอาถ้วยมาคนละใบ คนละใบ
ครับแม่
แล้ว แม่ดายังเคยกินคาหม้อเลยนะคะ ยกลงมานี่กินคาหม้อเลย เพราะว่ามันไม่มีถ้วยตักเนาะ FC เนาะ โอ้ย คุณ
กินมะม่วงก็ มะม่วงก็หวานหวานนะคะ ดันดันดันกัน
คุณนิดก็ยิ้มขนาดเลยเนาะ คุณนวล
ฝากไปกดไลค์กดติดตามช่องป้า
มาจากช่องแม่บุญ
ถิ่นนะคะ เมาะเมาะแม่แม่นะคะ
ค่ะ มากดไลค์ให้แม่ดาค่ะ สวัสดีค่ะแม่ดา อย่างทีมแอดมินและ FC ทุกเจาะทุกท่านค่ะ แม่นเนาะ ขอบคุณเด้อคุณนวลจันทร์ มา มา มากินตำหุ่ง มากินตำมะม่วงกับย่าหนิงเด้อ
เป้าหมายต่อไป 10,000
จะลงไลฟ์
ช่วยกันดันดันครับ
แม่
ท่าน ดันดันดันครับ ขอบคุณค่ะ
ก็เอาขึ้นเจ้าก็ลง
วันนี้คุณก็ไม่ได้ทำ
ไม่ยอม อ๋อ หมุดก็ไม่ยอมขายของ
คุยเลย
คุณหอรพิน สวัสดีค่ะ คุณนวลจันทร์
ค่ะ คุณละ
สวัสดีค่ะ คุณนวลจันทร์
แอดนวลใจดี
คุณนวลจันทร์สวัสดีค่ะ คุณนิสาคุณ โอ้ย กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง
ฮะ บัตรเดือนนี้ก็
ขอบคุณทุกไลค์ ให้ ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาแอดประวี
พนิ พนิดานะคะ หัวใจพลังบวก
เอาไปตำอีกได้นะนี่
คุณนวลจันทร์สวัสดีค่ะ
จาน
ฮะ
อย่าเหลืออยู่ไปทั่วร้าน
พนิดา
ย่าหนิงนะคะ ย่าหนิงเฮ็ดไปทั่วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
แม่ถิ่นเอามาอยู่ แต่ไม่ได้เอามาที่นี่นะคะ อยู่ที่ร้านนะคะ
นะคะ
ของแม่ถิ่น
กราบขอบพระคุณนะคะ
แต่มากินที่ร้าน
กราบขอบพระคุณเด้อ
ไม่มีอะไรเลยเนาะ มีแต่ครก
ป๊าด เว้าไปเว้ามาสิฮอด 700 แล้วพี่น้อง เอาอีกเก้า อีกเจ็ดคนเด้อ อีกเจ็ด
ทุกไลฟ์
กดไลค์ให้ด้วยค่ะ
อีกเจ็ดคนเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด แสงข่อยไม่เป็นแบบนี้เนาะ มันไม่สวย มันย้อนแสงค่ะ อีก
หมดแล้วเนี่ย
คุณละออ
ไหนๆ ก็เลยนะคะ ไหนๆ ก็เลยตามเลยนะคะ FC เอา กดให้มันให้ฮอด 700 ซะพี่น้องเนาะ
หมดแล้ว
มา มา มากินตำมะม่วงบ่ทันเบิด มาจกจกจกค่ะ มากินตำมะม่วงคาครกค่ะ จกกินในครกนี่ล่ะมันแซ่บค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ถามเบิ่งแน่นี่ ย่าหนิงน่ะแซ่บบ่ ย่าหนิงแซ่บเนาะ
บัตรของแม่ถิ่นต้องเป็น
แม่น เฮาล้างแต่ครกชุดเดียวแล้วเนาะ บ่ต้องล้างหลายอันหลายอย่างเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณอะไรนะ
เราก็ต้อง เราก็ต้อง
เรียนรู้เพื่อเฮากับปลา
เออ เราต้องกินให้เข้าสถานการณ์นะคะ
ที่เอาอย่างก็เอามา
ข่อยคิดว่าข่อยสิกินผู้เดียว บ่คิดว่าเจ้าสิมากินนำข่อย
โอ้ย บ่แม่นผู้เดียวแล้ว
หาแล้ว
FC ตั้ง 600 พุ้นมากินนำนี่ จกนำกับบ่ทัน รอคิวเด้อพี่น้องเด้อ รอคิว ผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลง ผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงเนาะ คุณนวลจันทร์ สวัสดีค่ะทุกท่าน รวมๆ ค่ะนะคะ โอ้ย ตามหาจนเจอเนาะ
วิ่งไปตามป่า
หมดแล้วเด้อ หมดแล้วเด้อนี่
คราวหน้าคงกิน
หมดแล้วเด้อ
<laughs> คงกินอีหยังคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับคุณมา
คุณนิดบอกว่าคราวหน้าจะกินคากระทะ แม่นค่ะ ทอดไปนำ กินไปนำเด้อ คุณนิดเด้อ
บ่เคยกินคากระทะ เคยกินแต่คาครกกับคาหม้อ
เอา เฮาก็ตักออกมา เฮาก็กินตัวเนาะ
ไม่ค่อยมีอะไรทำ
เดี๋ยวสิทอดน่องไก่นะคะ คุณนิด ทอดน่องไก่ก็
ค่ะ FC
อันไหนสุกก็ตักออกมาก็กินไปเลยเนาะ
ดาโอเนาะ สวัสดีครับ คุณประวิทย์ค่ะ
อันนี้หยอกๆ นะคะ FC คุยกันสนุกๆ เนาะ
สวัสดี
ก็คนรู้ใจกันทั้งนั้นเนาะ คนรู้ใจกันทั้งนั้นนะคะ ก็เลยพูดได้หยอกได้
ว่าพี่เขียวมาเยอะๆ โอ้ย พี่เขียวกินกับเราไม่เป็นดอกว่าซั่น
เออ ย่าหนิงว่าอยู่ โอ้ย
กินข้าวกับบักขามหวานกับบัก
ปลาแดกก็ยังเอาเป็นตอนหุ่น
เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม
มันบ่ได้หลิ่ว มันกินแต่น้อยๆ
นั่น
ข้าวกับบักแตงโมกับบักตูม กับบักม่วงน้อยยัด
กะซั่นก็อยู่กกอกได้เนาะ แม่นบ่ย่าหนิง คันสิไปอันอีหยังก็ คันสิไปซี้นิ้วดีดนิ้วนี่ บ่ได้อยู่ดอกกกอก
เหรอ
ห้าหกไลค์ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ถ้วย ถ้วยใครถ้วยมัน
ซ้อนข่อย
บ่วงมันบ่ได้กินนำกันจักเทื่อแบบนี้นะ
ซ้อนข่อยซ้อนเจ้าเนาะ
คุณ
บ่ได้กิน
ป้าอะไรเหรอ
มือไผมือมัน
ป้าคอง
จกโลด
ป้าคองนะไม่กินกับเราเด้
เออ บ่กิน
เป็นบางอย่าง
ป้าคอง ป้าลำพองน่ะ มาน่ะ เราก็เอาถ้วยเรามาตัก
มันเป็นบางอย่างอาหาร
เนาะย่าหนิง แมคโครเลยเนาะ แมคโครเลย จกเลย
แต่ถ้าตำบักหุ่ง
ทักทายเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ
จกให้มันย่านมันโตะตำกันก็เอาเจ้าเอาขึ้นก่อนค่อยเอาลง
มา มา
ขอบคุณค่ะ แป๊บซี่นะคะ อ้าว มันเบิดแล้ว เจ้าก็เล่ม
พอดี พอดีจะเล่มหม้อ
มา มา
จะเล่มครก
เอาให้
จะเล่มครกเลย
บ่ต้องไปล้าง
เบิ่ง แมคโครนะคะ แมคโครจกเลย
บ่ต้องไปล้าง
เล่มครกหล่น
แม่ดาเอาแมคโครจกแล้ว มันเบิดแล้ว
คุณนายบอกว่าไม่ต้องล้าง ให้แม่ดาล้างเลยเนาะ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ดันดันดันกันต่อไปครับ
ลูก
อีก 3 นาทีค่ะ อีก 3 นาทีนะคะ
อิ่ม อิ่ม
3 นาทีก็จะได้
ก็เริ่ม
กดไลค์ให้ด้วยนะคะกดไลค์แล้วนะคะ
บ่แม่น เด้อนี่
มีขนมด้วยนะคะ อาหารว่างก็มีขนมด้วยนะคะ
มีลุงพลไม้
กินแล้วก็กินขนม นี่ขนมอาหารว่าง
ขอบคุณมากนะคะ คุณละออค่ะ ขอบคุณนะคะ รอเอาเนาะ ถ้าแม่ถินส่งวันจันทร์ก็จะได้วันไหนเนาะค่ะ
ใส่จองก็ได้ตัวพี่น้อง
เอาบาดนี้จอง
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะวันพุธแล้วเนาะ หรือว่าจะส่งพรุ่งนี้ ส่งพรุ่งนี้ก็ทันอยู่เนาะ
เวลาไปกินใส่เอาแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ คุณละออ
มึงแล้วผู้สะอาด
บ่เป็นสะอาด
เออ แม่นๆ ดีดีดี โอ้
เวลาเขาเมียนกับเขา
มีลุงพลไหม ลุงพลไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ ลุงพลก็อยู่ที่ร้าน ร้านน้องต่อยเนาะ
เอาคุณนาย
บ่
บ่กินเจ้า
ขอบคุณ
กินแล้ว
รักและเมตตา
มันต้องมี
แม่บุญถินครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่ถินก็จะลงไลฟ์
จองเข้าไปโลดแล้ว จองกินน้ำจอง
กินโลด ข่อยบ่ได้เบิ่งเจ้า ข่อยเบิ่งข่อยพี้
เอาย่านิง น้าถิน
ขอบคุณนะคะ ข่อยเบิ่งข่อยพี้นะ ข่อยบ่ได้เบิ่งดอก
เบิ่งข่อย เจ้าเบิ่งโลด เอฟซีข่อยยังเบิ่งอยู่นี่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เบิ่งพี่น้อง เอาคำเดียวให้มันแล้วโลดเนาะ
เออ ให้แม่ดาเอาคำเดียวให้มันแล้วโลด เอา
ว่าสิลงไลฟ์แต่โดนแล้วบ่ได้ลง เบิ่งสิลงบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ้าม โอ้แซ่บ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 ค่ะ ที่กกอกฝนตกเยอะไหม
หมดเลยนะคะ
วันนี้ยังไม่มีฝนค่ะ วันนี้ยังไม่มีฝน
ครกเลย
เมื่อวานตกทั้งวันนะคะ
700พอดีค่ะพี่น้อง โอ้ย สิได้บาทลงไลฟ์บัดนี้ละ มันก็เบิดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
แต่วันนี้ยังไม่ตกนะคะ ตกเมื่อวานเนาะ
เอ้า โอ้ย คุณนิดหัว
ขอบคุณเช่นกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า บังเอิญเคยเห็น
นั่งตรงเดียวกันก็กิน
หม่องกินก็หม่องนั่งอยู่หม่องเดียวกัน
ยังคะ
กินเสร็จ
หม่องนอนก็อยู่นี่
ครั้งต่อไป
ครั้งแรกในชีวิตกินคาคก
กินเสร็จกินเสร็จอะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ แอดนวล แอดประวิตร
โอ้ เขาไม่เคยบอก เขาไม่เคยเห็นบอก โอ้
459 ไลค์ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว คุณนิด
รู้นะ ไม่เคย
คุณนิดลองไปทำเบิ่งเด้อ คุณนิดเด้อ
คนไทยมันก็ส่วนมาก
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เคยกินมาแต่น้อยจนใหญ่แล้วค่ะ คุณนิด
สองท่านที่กำลังชมไลฟ์ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวคุณนิดลอง
ทีแรกนะค่อยก็สับๆ กับค่อย
ได้เวลาลงไลฟ์ค่ะ แอดประวิตร แอดนวลนะคะ แอดประวิตร แอดนวล
กินคนเดียวเนี่ยนะ
คุณนิดลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยสุดยอด
พวกมันจะมา เอามา
ได้เวลาลงไลฟ์แล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อ
เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณ
นะคะ คุณนิด ขอบคุณนะคะ
แล้วก็
มีหลายคนอยู่
แอด
เพราะว่า
ของแม่ถิ่นนะคะ หล่อๆ สวยๆ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ
นะคะ เดี๋ยวอ่าน
ทุกท่านนะคะ คุณละออ ขอให้คุณละออมีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ทำบุญกับแม่ถิ่นวันนี้เนาะ ขอให้ได้มาร้อยเท่าพันเท่านะคะ
เดี๋ยวแม่ดาจะไป
แถวนี้ได้กินกันทุกคนนะคะ ผัก
ยิ้มที่หลังล้างถ้วยล้างจาน
ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
คนประจำมัน
ใคร
เอาขวดมานะที่น้ำปั่นเดี๋ยว
มันหยิบกินง่าย
เอาน้ำมาปั่นเดี๋ยว
ถึง 500 ไลค์ เจอกันโอกาสหน้านะคะ ทุกท่านนะคะ อาจถึง 500 ไลค์เนาะ ขอบคุณนะคะ โอ้ ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วเนาะ แอดนวลเนาะ แอดประวิตรนะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ ทุกท่านครับ คุณละออ คุณนวล เดี๋ยวผมจะไปสมัครเป็นคนทำสวนให้แม่บุญถิ่นครับ โอ้ย
ไว้
คุณละออได้เป็นเศรษฐีแบบนี้ แม่บุญถิ่นเป็นคนบ้านๆ นะคะ จะมาอยู่ได้หรือ ถ้าจะมาก็ยินดีต้อนรับเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะแอดนวล คุณมา
กดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ คุณผกามาศค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แอดประวิตรรัวๆ เลยนะคะ แม่ถิ่นยินดีต้อนรับคุณละออค่ะจ้า ยินดีต้อนรับจริงๆ นะคะ
ทุกคนกินมันก็เก็บไปแล้ว
ผู้ใหญ่ใจบุญแบบนี้เนาะแอดนวลเนาะ ขอบคุณค่ะ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะแอดนวล ขอบคุณค่ะ 10,000 ซับไวๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ
ค่อยเป็น ไม่ใช่ว่าค่อยเป็นมารยาทต้องอย่างนี้เนาะ มันเคยไง บอกแล้วว่าขนาดไปกินบุฟเฟ่ต์อยู่ต่างประเทศ กินเสร็จเอาไปเมี้ยนให้เขาอยู่นั่น
นั่นล่ะ
มันเคย
มันเคยโตแล้วล่ะเจ้า
ไปกินบุฟเฟ่ต์นั่งเมี้ยนให้เขาถ้วยน้อยๆไหม
เรียบร้อยอิ่ม
โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายมันหมดเวลาก่อนเด้
ก็ยังว่าไปเป็น
อันสิขึ้นไม้ผัดย่าน
เป็นลูกจ้าง
เอฟซีว่าลงลงขึ้นขึ้น
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือก่อนนะ วันนี้ค่อยอิ่มล่ะ
เป็นลูกจ้างเขามันเลยชินไง
นั่งก่อน ข่อยย่านเจ้านั่ง
โอ้ แล้วนั่นเจ้า นั่นนี่ นั่นเจ้ากินแล้วบ่
กินแล้ว กินยกสูงๆ อยู่ เผื่อคนอื่นอยู่
ข่อยบ่ย่านหยังดอก
เผื่อคนอื่น
ข่อยย่านซุมเจ้าแล้วกินทุกข่อยเนาะ ทุกข่อยมุ่งมั่น กินอีหยังกินได้เบิด พี่โคก็บ่ย่าน
โอ้ย ข่อยก็กินเป็นบางอย่างเนาะ อันไหนเป็นถ้วยไผถ้วยมันยังกินเป็นบางอย่าง แต่ถ้ากินร่วมกันข่อยก็จ้ำแปะแปะร่วม มันเป็นบางอาหาร
แต่แม่ถินแม่ดากินแล้วเขาบ่กินเด้
เป็นบางอาหาร แต่กับเขาวอีหยังที่มันเป็นสมควรตักซ้อนเนาะ เอาไปคนละพัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่อันไหนที่แบบว่า อีหยังก็แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง อีหยังที่มันร่วมกัน
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มมากเลยนะคะ
คน
แกงหน่อไม้มื้อนั้นบางคนก็บ่กินเด้อ ข่อยยองเอาอย่างนั้น
กินบ่กิน
บ่กินก็ซ่างแล้ว ข่อยเคย
โอ้ คนเฮามือเนาะก็ต้องคั่นอยู่แล้ว เดี๋ยวเขา
แล้วเขาก็บ่
ไอ้แกนี่ก็ยังว่าย่านเขาอันดัดจริตอยู่ คนอีสานได้สิเป็น
มือก็ดำ
เอา
โม่เนาะ
มันย้อนแสงค่ะ
ค่อยย้อนแสง ค่อยปิ่นมาทางนี้ก่อนเด้อ
โอ้ย ยังว่า
โอ้ย
เล็บก็บ่ตัด
ป้าไป เอฟซี
ไปหาผักหาหญ้ามาขายมันก็ดำธรรมดา
มีนิดเดียว เครื่องปรุงมีนิดเดียว โอ้ย มีนิดเดียวก็แซ่บแต่เด้อ
ขอให้มีปลาร้าเนาะ อย่าให้ขาดกับผงนัวเนาะ
ปลาร้ากับผงนัวแล้วก็มะเขือ มะเขือค่ะ
ให้ตัวข่อยตัด
ไม่ ย่าหนิง พริก ปลาร้า ชูรส แค่สามอย่างนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
แดง
ไปหาขุดหน่อไม้ไปคนหน่อไม้ไปเก็บ
บ่ ถ้าคนเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเนาะ ทาเล็บบังไว้ แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา
นี่
ก็เลยทาไว้อยู่นี่มันเห็นอยู่
เออ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่อง
ข้าวเหนียวไก่ย่างด้วย ไม่จำเป็นค่ะ ข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ มันหาไม่ทันแล้ว มันหิว ไข่ต้ม
มันสิเข้าไป
ไข่ต้มสองลูกนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ชีวิตเราอิ่มแล้วนะคะ คุณสมัย
เขาก็บ่ขาย
เออ ลองแบบนั้น
สาวๆ คือ
ถูกต้อง
จะ
เขาก็บ่ขาย
แท้เนาะ
ต้องประชดแบบนั้นขึ้น
ค่ะ พี่ศรีไพรเลิฟๆ สวัสดีนะคะ ย่าหนิงสวัสดีค่ะ พี่ศรีไพรค่ะ โอ้ย ตำมะละหุ่งอีกแล้ว แซ่บหลายเด้ แซ่บๆ นะคะ คุณเบญจดา คุณเบญนะคะ
คนตลาดเนาะ
เบญญาภานะคะ สวัสดีค่ะ ย่าหนิงคนสวย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
เขาสิใส่ถุงมือ
คุณกนกสิรินะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ กินเผื่อพี่ด้วย
เบิ่งแหน่ ย่าหนิง
ค่ะ พี่ศรีไพรค่ะ
เขากินก็กินนะ
สาวนี่
อย่าไปเอาโตมันรอด สวนเจ้าของมันรอด
ค่อยเจ้าเอ็ดค่อยเอ็ด
นั่นนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณดำรันนะคะ
ของเจ้าของมันแล้ว ของเจ้าของมันรอด
คุณกัลยานะคะ
ตอบเขาทำยังไง
ตำอะไรเนาะ ย่าคนสวย ตำมะฮุง ตำมะฮุงแซ่บเนาะ แซ่บ
จุดธูป จุดธูปอยู่แล้วหมามันเห่า จุดธูปแล้วหมา
แซ่บสิคะ แซ่บ แซ่บ
แม่นโตเจ้าของนี่นะ แม่น ล่างดากเนี่ยมันจะไม่ก็เขา
ขึ้นลึกกว่านั้นเนาะ แซ่บ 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 แซ่บอีหลี
แล้วขึ้นลึกกว่านั้น
กินเสร็จแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วก็เก็บนะคะ ตอนนี้พี่เขียวเก็บค่ะ
มันจะได้นั่งต่อ
นี่พี่เขียวเก็บให้ เห็นบ่นี่ สะอาดเรียบร้อยเลยนี่ เก็บใส่ถุงไว้นะคะ มาพี่เขียว ตัวนี้นะ ตัวขยะบอก โอ้ เอาตัวนั้นมาเก็บนะพี่เขียว เออ พี่เก็บ เราก็มีตู้กับข้าวอยู่นี่เด้
นี่เอาตู้กับข้าว
โอ้ย นี่ตู้กับข้าวคอย
โอ้ย ผ่า อัน มันเป็นเถียงนาแม่นบ่ตรงเนี้ย
ตรงนี้มันเป็นเถียงนา
มันบ่แม่นตลาดน้อย มันเถียงนา
มันมีตู้กับข้าวเนี่ยเด้ นี่มะเขือ เห็นบอกมะเขือคายคอยกันน่ะ มะเขือคายนะคะ เวลาตำนะคะ มะเขือคายอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นมะละกอ
อันนี้เถียงนาน้อยอีหลีเหรอ อันนั้นถุงขยะบ่ยะหนิง ถุงขาว
ๆ ถุงขาวนี่ถุงขยะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถุงไม่ใช่
นี่ถังนี่พี่เขียว
มันเต็มแล้วก็ใส่ถุงดำเลยพี่ โอ้ย เรียบร้อยแล้วเด้อบาดนี้ เห็นบอก ไม่ได้ยากจ้านิดกินข้าว คนเรานะคะ ถ้าจะทำให้มันยากมันก็ยาก ทำให้มันง่ายมันก็ง่าย
แม่น
เออ อยู่ที่คนนะคะ
เรื่องจริง
ใช่ เราจะทำให้ง่ายก็ง่าย เราจะทำให้ยากก็ยากนะคะ ถ้ากินแบบง่ายๆ นี่ค่ะ
กิน
เบิ่งแต่ เป็นหยัง เป็นหยังข่อยจึงอยู่นี่ได้ เพราะข่อยเฮ็ดให้มันง่ายไง
ใช่ มันง่าย เราก็อยู่ง่ายนะคะ
เออ
ค่ะ คนเฮาบ้านๆ เนาะ เฮาก็บางทีก็สะอาด
ผู้ดีมันก็ผู้ดี เปิ้นไปอยู่คนเดียว
ใช่
ข่อยเฮ็ดซื่อ
ๆ ข่อยกินง่าย ข่อยก็อยู่ง่ายเด้ ข่อยสบาย
เพราะข่อยได้นั่งต่อ
เออ เจ้าสินั่งต่อ
บ่เว้าพื้น
ถูถูถูนั่งต่อเดี๋ยว
เฮาก็ต้องนั่ง
ป๊าด
บ่ได้ว่าสะอาด
ข่อยลืม
เจ้าลืม